กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น แปด และรอง หก นะคะ งวดที่แล้วเด่น แปด ที่แอดให้ไปหลุดนะคะ ในส่วนของเลขเด่น เรามาดูในส่วนของเลขรองกันนะคะ งวดที่แล้วแอดให้รอง หก นะ อันนี้ก็เข้านอยปกติ สอง ตัวล่าง หก ห้า นะคะ แล้วก็ยังเข้านอย วี ไอ พี สอง ตัวล่าง สาม หก นะคะ สรุปเลขรอง หก ก็เข้าไปทั้งหมด สอง นอยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่เป็นสายรูดหรือสายวิ่ง แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับเลขรองที่แอดให้เป็นแนวทางเมื่องวดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันนะคะ งวดที่แล้วกลุ่มเลขเจาะที่แอดให้เป็นแนวทางก็คือเลข ศูนย์สี่ นะคะ อันนี้ก็เข้านอย วี ไอ พี สอง ตัวบน สี่ศูนย์ นะ เอฟ ซี ท่านใดเอาไปกลับก็โอเคได้เฮกันไปนะคะ สำหรับตัวเจาะที่แอดให้เป็นแนวทาง สรุปตัวเจาะที่แอดให้เป็นแนวทางก็เข้าแค่นอยเดียวนะคะ ระยะหลังนี่อาจจะตัวเจาะอาจจะค่อนข้างเข้า น้อยเนาะ <laughs> แต่ยังไงก็ขอให้เข้ากันแล้วกันนะคะ และแอดเองก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ อย่างที่แอดพูดทุกครั้งนะคะว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ถูกรางวัลในงวดที่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ หวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันค่ะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ฝุ่นเยอะด้วยรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ดูแลตัวเองนะ พรุ่งนี้หวยรัฐบาลไทยออกนะคะ ยังไงแอดได้ลงคลิปให้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอดจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ยังไงก็ลองฝากไปดูกันแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเรามาลุ้นกันใหม่นะคะ สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเด่นวันนี้ เด่น สาม รอง เจ็ด ตัวเจาะ สอง สาม สาม สี่ สาม เจ็ด สาม แปด หก แปด เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด และ แปด เก้า ชุดสามตัว แปด สาม เจ็ด สี่ แปด เก้า สอง สาม แปด และ ห้า เจ็ด หก เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ